สวัสดีครับวันนี้นะครับเราตาม บี เจ Recommend Food มาที่ร้าน Butcher Beef and Beer ที่เนี่ยเขาเด็ดเนี่ยเรื่องเนื้อและก็เรื่องเบียร์นะครับไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะเป็น à la carte ที่นี่เป็น
ใช่ครับผม
à la carte เป็น à la carte แล้วเราก็จะมาลองดูว่าละกันว่าเนื้อมีอะไรบ้างที่เด็ดของเขาอยู่ที่ตรงนี้เลย
อ่ะเอามาดูที่เนื้อนี่ก่อนครับเบียร์นี่คือเนื้ออะไรครับ
ตัวนี้เลย ทีเด็ดมากเขาที่ร้านนี้เขาเรียกว่าซุปเปอร์สเต็ก
อ่า
อันนี้เนี่ยขีดละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงนี้ก็ประมาณสามขีดได้
เขาจะหั่นเป็น หั่นเป็นลูกเต๋ามาให้นะครับ
เนื้อหนอกอันนี้เนื้อหนอกดูจะเห็นลายโอ้โหขาวมาก
ลิ้นนี่เหรอลิ้นวัวโอ้โห
อันนี้ลิ้นอันนี้ลิ้น อันนี้ลิ้นเขาบอกว่าลิ้นที่นี่เด็ดสุดๆดูนะ
เขาสไลด์มาบางนะน่ากินมากเลย
สไลด์บางน่ากินมาก
เอาละครับมีซีฟู้ดอ่าเราจะมีซีฟู้ดหอยตัวใหญ่ๆหอยตัวใหญ่ๆ
ซีฟู้ดซีฟู้ด หอยแมงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็หอยเชลล์สดๆนะครับกุ้งนะที่นี่เนี่ยมีเมนูเขาเรียกว่าต้องเอามา
อ่า
mix กันด้วยนะมีชีสแต่ว่ากินยังไงเดี๋ยวจะลองถามเด็กที่ร้านดูนะครับตรงนี้ก็เด็ดครับเนยไม่ใช่มาการีนะน้ำจิ้มก็จะมี
ใช่ ซีฟู้ด
ยกมาเด็ก
นี่ครับซีฟู้ดก่อนเลย
ซีฟู้ด
นี่ฮะ
แจว
น้ำจิ้มแจ่วครับรู้เรื่องชิมดู
ไหนลองหน่อยดิ อืม
จี๊ดถึงใจ
อ่า
และตัวนี้นี่คือเป็นน้ำจิ้มสูตรโบราณนะแดงหวานจากจังหวัดพิจิตร
ร้านบอกมา ฮะ จากพิจิตร
ตัวนี้เนี่ยจะออกรสชาติหวานๆนิดนึง
นี่นำเข้ามาจากพิจิตรเลยเนี่ยตอนนี้เราก็เอาเนยเนี่ยลงไปเคลือบกับกระทะก่อนนะเคลือบกระทะด้วยเนยก่อนนะครับให้มันร้อนให้มันชุ่มฉ่ำด้วยเนย
อ่า โหยเราไม่มีศิลปะเลยอ่ะ
โอเค
อ่าอันนี้เราเราแบบเราแบบมีเดียมไหม
ถึงเด็ดถึงเด็ด เยอะเลยคุณต้องสั่งซุปเปอร์สเต็กเท่านั้นเขาถึงจะให้เกลือเนื้อกับเกลือเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากมันดึงรสชาติเนื้อได้ออกมาอย่างกลมกล่อมแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากๆครับวิธีของผมเนี่ยก็คือเราจะโรยเกลือบนจานไปก่อนแต่ผมไม่แนะนำให้โรยบนกระทะนะครับเพราะว่าทำให้เม็ดเกลือเนี่ยมันละลายอยู่บนกระทะแล้วจะไม่อร่อยนะหรือว่าเราจะเอาเนื้อวางก่อนแล้วค่อยโรยเกลือบนเนื้อก็ได้อร่อยเหมือนกันที่นี่นะครับก็จะมีชีสนะครับเราสามารถไป mix and match ในไงก็ได้แล้วแต่เราเลยคือเขาบอกว่าบางคนเนี่ยก็จะชอบไว้ใส่กับเห็ดเข็มทองผมก็จะชอบใส่ในหอยเชลล์หรือเราจะลงกับเนื้อหรืออะไรก็ได้เดี๋ยวเราลองลงกับเนื้อแล้วกันครับวางไว้ตรงกลางเลยเออ
เหลือไว้ทำเอง
ก่อนดิเออ
เออแล้วลงคุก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 
อ่ะไปชีสอีกจาน
โอเคแล้วเนี่ยเยิ้มแล้วเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรดีวะชีส
เนื้อห่อชีส
เนื้อห่อชีสชีสห่อเนื้อ
ชีสห่อเนื้อเออ
อือหือสั่งเพิ่มเลย
อ่ะชีสมา
สั่งเพิ่มมา
ก็ได้สั่งเบียร์มา สองชนิดนะครับ เป็นเบียร์ยี่ห้อลินเบิร์กนะครับ แต่ตัวส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นโรเซ่ครับ นอกจากที่เอกมัยแล้วเนี่ย ก็จะมีที่นี่นะครับที่มีขาย
ที่เดียว
บอกได้คำเดียวว่า นุ่มมาก
ถ้าคนแบบไม่ชอบรสชาติเบียร์แบบรสชาติ รสชาติหนักๆอ่ะอันเนี้ยผมว่าผมว่า work นะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินรสรสรสหนักๆของเบียร์เพราะรสชาติค่อนข้างที่จะนุ่ม
ในจังหวะที่พวกมันกำลังกินเบียร์กันอยู่เนื้อได้หมดกระทะไปเรียบร้อยแล้ว
ต้องครับ เดี๋ยวสั่งใหม่แล้วล่ะ
อันนี้ครับลิ้น ป๊อปลงลิ้นลงลิ้นเนี่ยลงลิ้นลงลิ้น ลงลิ้น
ลงลิ้นเร็วๆหน่อยเฮียนี่
เดี๋ยวก็สิบแปดบวกแล้วครับ
เอาจิ้มเกลือด้วยจิ้มเกลือด้วย เฮ้ยกูยังไม่ได้กิน สักลิ้นเลย หลังจากที่เราเคลียร์เนื้อจนหมดกระทะไปนะฮะตอนนี้เราก็มาจัดซีฟู้ด ซีฟู้ดที่นี่เนี่ยรับรองเลยว่าสดจริงๆแล้วก็เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวเราลองก่อนเลยจิ้มกับซีฟู้ดแบบเต็มๆ เห็นไหมไม่เหนียวมันสดมากตอนนี้เรากำลังทำเห็ดเข็มทองผัดเนยแล้วก็เห็ดออรินจิผัดเนยอยู่นะเดี๋ยวเราตบท้ายด้วย
ชีส
ชีสลงไปนะโอ้โหที่นี่แม่ง
ชีสลงไปครับผม
mix and match จริงๆสุดยอดเอาแล้ว
เอาละชีส
ชีสลงไป
ใครกินกูตีมือนะตอนเนี้ย
แค่นี้คลุกเลยคลุกเลย คลุกแล้วคลุกชีสด้วย
มันต้องอร่อยแน่ๆเลยที่เบียร์
คลุกกับชีสด้วยโอ้โห เฮ้ยเข็มทองดีกว่าเข็มทองดีกว่า
โอ้อร่อยเลยอ่ะ เหนียวเหนียวมันๆหน่อยจำจำ
เมนูต่อไปเบคอนที่นี่เขาบอกว่าเด็ดก็เลยลองสั่งมาดูนะครับแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคือมากันหกคนมีห้าชิ้น พอแล้วแบ็คพอแล้ว
ไปกินเลยกินเลย
ตอนนี้ไม่มีเกลือ เนี่ยแบ็คกับพี่เบียร์แบ่งกัน
ปากชาแน่
นี่ครับ เบคอน
เออ
กรอบมันอร่อย
โทษนะครับ
เฮ้ยหน้าตาดีอ่ะ หล่อว่ะ
อันนี้คือการปิ้งเนื้อที่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือเรียกว่าแวมไพร์ยังกินไม่ได้อ่าอันนี้ปิ้งอ่ะ อย่างนี้คือเขาเรียกว่า medium rare ครับ ซึ่ง คนทั่วไปกินได้ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนี่แดงนิดนึง มันจะมีน้ำเลือดของเนื้ออยู่ในปากหน่อยๆ
ละมุนป่ะครับละมุนป่ะครับ
ละมุนครับ
อ่าตอนนี้นะครับเราก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้นะฮะร้าน Butcher Beef and Beer นะครับวันนี้เราได้นั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะฮะอยากจะให้แนะนำหน่อยว่าทางร้านเนี่ยอ่าเป็นยังไงนะครับอะไรอร่อยนะครับแล้วเราจะมากันยังไงนะฮะถ้าลูกค้าอยากจะมาเนี่ย
ฮะ ครับผม ครับ
แล้วเราจะสามารถติดตามข่าวสารกันได้ที่ไหนนะครับ
ครับ ก็สำหรับผมนะครับเป็นหุ้นส่วนของร้าน Butcher Beef and Beer ก็ร้านเราก็เป็นปิ้งย่างครับผมดื่มเบียร์ชิลๆปิ้งเนื้อทานกันไปเรื่อยๆนะฮะเมนูเด็ดของเราตอนนี้ก็เป็นซูเปอร์สเต็กครับผมเป็นเนื้อโคขุนพิเศษนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะมีพยายามจะมีวากิวผลัดเปลี่ยนเข้ามามีเนื้อพิเศษจากที่ต่างๆใช่เลยครับน่าจะ
เป็นเป็นเนื้อวากิวอ๋อแล้วก็จะมีเนื้อจากที่ต่างๆมาผัดกันไป
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ก็เช่นเดียวกับเบียร์ครับเบียร์เราก็เป็นคราฟต์เบียร์ที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆตอนนี้เรามีจากเบลเยียมจากสกอตแลนด์จากอังกฤษอเมริกาอะไรพวกนี้ครับญี่ปุ่นแล้วเราก็จะหมุนเวียนกันเปลี่ยนไปก็
อ๋อ
ติดตามมาได้ที่ facebook dot com นะครับ slash butcher beef and beer นะครับแล้วก็ Instagram ก็ butcher beef and beer เหมือนกัน hashtag ก็ butcher beef and beer เหมือนกัน
ทีนี้บอกบอกเส้นทางการมาที่ร้านหน่อยครับว่ามายังไง
อ่ะ โอเคครับร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์นะครับผมก็เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างถนนพระรามสามนะครับกับ ถนนจันทร์แล้วก็ถนนสาทรนะครับก็ง่ายๆถ้าเกิดว่ามารถไฟฟ้าก็ลงสุรศักดิ์นะครับแล้วต่อมอไซค์มา
ถ้า search ที่ Google Map search
Google Map ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่าขับรถมาก็
ขึ้นเลย
search เอา Google Map ขึ้นเลยครับ
search แล้วก็ขึ้นเลยนะครับ
ขึ้นเลย
ที่จอดรถก็จอดได้ตามฟุตบาททั่วไป
อ่าฟุตบาททั่วไปถ้าขึ้นฟุตบาทมาระวังขูด
โอเค แนะนำนะครับตอนนี้ถ้าจะมานะครับรบกวนจองล่วงหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้โต๊ะเต็มตลอดนะครับ
อ่า ครับผม
โอเคงั้นวันนี้นะครับพวกผม ZDsotasty ครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ